โครงสร้างเรามั่นใจไม่มีปัญหาอะไร ระบบสุขาภิบาล มั่นใจนะ มั่นใจไฟฟ้า
ไฟฟ้าตอนนี้เบื้องต้นที่ทางแผนกช่างไปดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติอย่างเช่น ไม่มีสายร่วงลงมา
ครับ
ตามช่องชาร์ปอะไรพวกนี้ครับ
เพราะฉะนั้นไฟกับน้ำไม่มีปัญหาอะไร ลิฟต์เพราะว่าคนต้องขึ้นต้องลง
ลิฟต์ก็ มีชะงักไปช่วงหนึ่งช่วงที่มันเกิดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ใช้ปกติ
สาเหตุของการชะงักช่วงนั้นเนื่องจาก คิดว่าไฟฟ้าไม่พอ
น่าจะสะดุดครับ
น่าจะสะดุด
ครับ
แล้วก็ สรุปก็คือโครงสร้างโอเค น้ำไฟโอเค เหลืออย่างเดียวกระเบื้อง มีโอกาสหล่นใส่หัวคนไหม ฝ้าเพดานเป็นยังไง
เราต้องเฝ้าระวังนิดนึงฮะเรื่องกระเบื้องครับฝ้าเพดานนี่กัน
มีโอกาสมีโอกาส
ฝ้าเพดานไม่มีปัญหาโอเค กระเบื้องมีปัญหาอะไรไหม
ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะเปลี่ยนแกะมาแล้วดู
ทีนี้มันมีอยู่แค่จุดสองจุดที่มันเขาเรียกอะไรนะโกงเหรอ
ตก
มันโกง มันมีปัญหาอะไรกับการปฏิบัติงานไหมกระเบื้องโกง
แล้วก็ต้องเฝ้าดูว่ามันจะหล่นหรือเปล่านะ
มัน ร่วง ร่วงหล่น
ร่วงนะ
หล่นใส่
หรือเราจะไม่ใช้บริเวณนั้น หรือเราจะห้องนั้นจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาป่ะ
คนก็ เตรียมผ่าตัดก่อนที่จะเข้าไป เราไม่ใช่
เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้ไหม
ไม่ใช่พื้นที่แต่ว่าไอ้ตรงชั้น มันเป็นพื้นที่รอผ่าตัด
ต้องใช่ไหมต้องเปิด
ไม่ สามารถมุดไปใช้ตรงอื่นได้
ถ้างั้นก็บริเวณกระเบื้องที่มันโก่งตัว มัน ไม่ควรใช้ สมมุติว่ากระเบื้องมัน บิดใช่ไหม แล้วมันลวกมันหล่นลงมามันก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ ไม่ได้สังเกตเพราะเราใส่แมสใส่อะไรเดี๋ยวมัน เดินไปทิ่มสมมตินะ มันก็จะบาดเจ็บ ถ้ามันไม่ได้สำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าไปใช้มันเลยตรงนั้นมันก็มีที่เดียว บริเวณเล็กๆแต่ถ้าสมมติจำเป็นต้องใช้ก็ประตูด้านขวาก็ไม่ต้องเปิดเปิดประตูด้านซ้ายแล้วก็ทำทางเดิน นึกออกไหม ขวามือถ้าเราเดินเข้าห้องผ่าตัด กระเบื้องมันโก่ง เราไม่รู้ว่า เราจะเดินชนหรือว่าแต่มันไม่มีอะไรแต่ถ้าสมมติว่า เกิดมันแคกนิดนึงแล้วมันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรปากฉลามแล้วบุคลากรทางการแพทย์เราเดินชนก็เสียเปล่าๆถ้างั้นก็วางเส้น มัน ประตูห้องผ่าตัดมี2ประตูนะ ถูกป่ะ เปิด2ประตู กระเบื้องโก่งอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมุติเราจำเป็นต้องใช้ ก็วางเส้นไม่ให้คนเดินนี่ ไม่ คนก็สัญจร ทางนี้ ซ้ายมือกระเบื้องไม่โก่ง ขวามือกระเบื้องโก่ง มีแค่นั้นที่ เห็น นอกนั้นไม่มีอะไร ทำแดงหรือว่าอะไรไม่ให้คนเข้าไปใกล้เอา นอกนั้นไม่มีอะไรนะ ครับถ้าไม่มีอะไรช่วงเวลาที่เหมาะสม เราก็นับถอยหลังเช่นเขาแจ้งแผ่นดินไหว 13:20 after shock ได้ใช้เวลาเท่าไหร่60 นาทีบวก 60 นาทีเป็น 14:20 14:20 เผื่อเหลือเผื่อขาด error อีกชั่วโมงไหม อีกชั่วโมงมึงเป็น 15:20 ขณะนี้เวลา ถ้างั้นก็ 16:20 เลยกัน นะ 16:20 เวลาผ่านไปแล้ว3 ชั่วโมงถูกป่ะ3 ชั่วโมงในทางทฤษฎีมี after shock ไหม3 ชั่วโมง
จะเป็นไปได้ มีเป็นวันนะฮะ
มีเล็กๆครับ
ทฤษฎี24 ชั่วโมง
ที่ถามอุตุบอกว่ามันก็จะมีคืนแต่ว่า ถามว่าโคราช รู้สึกไหมอาจจะรู้สึกได้แต่ไม่แรงเท่าครั้งแรก
แน่นอนสมมุติทอนออกมานะครั้งแรกถ้าเราทอนจาก 8.2 หาทฤษฎีให้หน่อย 8.2 after shock แรงที่สุดเท่าไหร่
แล้วเรื่องของโครงสร้างเราออกแบบ7 ลิตร
ถ้าออกแบบ7 ลิตรนะ 8.2 ได้ขนาดนี้เยี่ยมมากเพราะว่ามีแค่รอยกระเบื้อง รอยกระเบื้องออกตัวครั้งที่2ถ้า6 ลิตรทุกคนอยู่สบาย หาทฤษฎีมา อธิบายว่า after shock จาก 8.2 มันไม่ถึง 6 เพราะอะไรมันไม่ถึง 7 เพราะอะไร
อ๋อ
ใครมีทฤษฎีไหม
ตอนนี้รายงานล่าสุดครับก็คือตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวก็มี aftershock ตามมาอีกประมาณ 7-8 ครั้งครับแต่ว่าล่าสุดลงมาเหลือแค่ 3.1 ริกเตอร์
โอเค ถ้างั้นครั้งแรกของ after shock เท่าไหร่
ครั้งแรกนี่
เขาปรับเป็น 8.8 8.7
ไม่ after shock
7.1 ครับ
จาก 8.2 ลงมา 7.1 7.1 เราบอกออกแบบอาคารไว้ 7แต่ตอนนี้มันถึง
อ่า อ่า
3.8 ล่าสุด
3.8 แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรก็เหลือแต่ความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์อย่าไปเดินทิ่ม ไอ้ของที่มันโกงหรืองอแล้วก็รีบดำเนินการกระเทาะออกเช่นสมมุติกระเบื้องมันกระทุ้งก็สกัดออกซะแล้วก็ขีดเส้นไว้ไม่คนเข้าไปใกล้เนาะหลักการเอางั้นเนาะ มั่นใจนะ ถ้ามั่นใจทำงานได้ก็ลุย
ครับ
เริ่มอะไรก่อน เริ่มอะไรก่อนทำ SOP คนไข้ขึ้นตึกเลยนะ ไป ไปลำเลียงเลยถ้างั้นใครขึ้นก่อน ใครขึ้นก่อนสั่งเลย โอเค เราก็เพื่อ
ท่านผู้ว่าให้ความมั่นใจกับ พี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการโรงพยาบาลนิดหนึ่งครับหลังจากที่ ได้ไปตรวจดูในเบื้องต้น
ก็ได้คุยกัน กับทุกภาคส่วนโดยเอาความเห็นของวิศวกรทั้งวิศวกรที่รู้เรื่องโครงสร้างของ โรงพยาบาลแล้วก็วิศวกรของสำนักงานโยธาได้ข้อสรุปร่วมกันว่า ตรวจสอบแล้วไม่มีโครงสร้างแตกร้าว ต่อมาก็คือว่าเราก็จะมาประเมินว่าเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น ในทางทฤษฎีและก็ผลการรายงาน ก็พบว่า after shock ครั้งแรกจาก 8.2 เหลือ 7.1 ใน 7.1 ตอนปัจจุบันที่เรามาตรวจสอบอาคารเนี่ยเหลือ after shock ครั้งสุดท้ายที่นู่นนะเหลือ 3.2 ใน 3.2 เนี่ยถามผู้ออกแบบอาคารโรงพยาบาลมหาราชออกแบบไว้สำหรับแผ่นดินไหว 7 เพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปขนาดนี้บวกกับโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีสิ่งบอกเหตุ ก็มั่นใจว่าโรงพยาบาลมหาราชสามารถที่จะเปิดให้บริการได้ตามปกติ
แล้วหลังจากนี้ทางจังหวัดจะยังสั่งให้มีเจ้าหน้าที่สแตนบายคอย ช่วยเหลือไหมครับกรณีที่หากมีเหตุเกิดขึ้นมาอีกครั้ง
ตามที่ท่านนายกกับท่านมท.1ในฐานะผบ.ปภ.ชาติสั่งก็คือเตรียมความพร้อมทั้งภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆเพื่อเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอันที่สองก็สำรวจความเสียหายว่าอะไรที่จะต้องใช้งบประมาณของทางราชการดำเนินการอันต่อมาก็คือเรื่องการรักษาพยาบาลซึ่งเมื่อการรักษาพยาบาลมหาราชทำได้ขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็มั่นใจ
เบื้องต้นทางจังหวัดนี้มีรายงานความเสียหายเข้ามาบ้างไหมครับ
ยังไม่มีครับ
อ๋อ
ไปเราเรียงผู้ป่วยเลยดีกว่า
ครับ